ครับสวัสดีและสบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุสู่คนเนาะก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสาวนวลสายลุยอีกแล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ย โดยมาพบมาพ้อสาวนวลวันนี้เนาะพ่อแม่พี่น้องก็รอบค่ำๆพ่อแม่พี่น้องเอ้ยก็ตอนนี้ก็ประมาณอยู่ 4-5 โมงแลงแล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ก็สาวนวลก็มาแต่ถ่ายงานหรือว่า แต่ถ่ายคลิปผู้แหละพ่อแม่พี่น้องเนาะก็ออกข้างนอกมื้อนี้ก็โดย ก็มาถ่ายบรรยากาศรอบค่ำๆเย็นๆเนาะให้พี่ให้น้องเบิ่งนำกันมื้อนี้เนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ ก็มื้อนี้ก็ทาง สร้างเพิ่นเนาะก็ได้เทพื้นให้ทางสาวนวลที่เรียบร้อยแล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ย โดย ก็ไปเบิ่งกันเลยพ่อแม่พี่น้องก็สิเรียบงามส่ำใดเนาะ ก็ เรียบร้อยพ่อแม่พี่น้อง ก็ FC ก็แนะนำสาวนวลเนาะเพิ่นก็ว่าให้สาวนวลน่ะ ทาสีเฮือนหรือว่าสีบ้านเนี่ยพ่อแม่พี่น้องเนาะ โดยก็เพิ่นก็แนะนำว่า ใช้สีฟ้าพ่อแม่พี่น้องเอ้ย แต่บ่ฮู้ว่าราคาสิเท่าใดเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ มันก็แบบมีหลายราคาพ่อแม่พี่น้องก็สิมีรุ่น ราคา 1,500หรือว่า 2,000 กว่าหรือว่า 3,000 กว่าเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ อิงตามสภาพเนื้อสีพ่อแม่พี่น้องก็คือ ใช้งานดีหรือว่าบ่ดีพ่อแม่พี่น้องใช้ทนหลายปีประมาณนี้แหละพ่อแม่พี่น้องเนาะก็มีราคาถูกราคาแพงพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ก็นี่ก็คือ หน้าบ้านเนาะพ่อแม่พี่น้องก็ แล้วเรียบร้อยพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ก็สิเอาประมาณส่ำนี้พ่อแม่พี่น้องก็ ประมาณอยู่2 เซนพ่อแม่พี่น้องเนาะ โดย ก็สาวนวลมาก็ทางเพิ่นก็เฮ็ดเรียบร้อยพ่อแม่พี่น้องก็บรรยากาศก็ร้อนเนาะ ก็สิแห้งไวพ่อแม่พี่น้องก็สิเป็นเนื้อขาวๆแล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ย สาวนวลก็สิพา พี่พาน้องเบิ่งรอบๆพ่อแม่พี่น้องเอ้ย สาวนวลก็สิถ่ายรอบๆบ้านให้เบิ่งเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ ก็แหละช่องพ่อแม่พี่น้องก็ยามค่ำๆเนาะเพราะว่าหน้าบ้านของสาวนวลนี่สิอวยลงทางตะเวนตกพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ก็สิมีแหละช่องแน่เนาะ ก็นี่คือ ลมฝน มื้อที่เกิดพายุเข้าหั้นแหละเนาะพ่อแม่พี่น้อง ก็ สังกะสีเฮือนสาวนวลก็สิขาดเพราะว่าลมถังพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ลมถังก็สิฉีกครึ่งหนึ่งเนาะ เหล็กตะปูทอนพ่อแม่พี่น้องเอ้ย หลานน้อยเนาะ หลานน้อยดินทรายพ่อแม่พี่น้อง สบายดีล่ะ สบายดี ทุจ้าเป็นบ่ทุจ้าโอ้ ทุจ้าเป็นทุจ้านี่ก็ทุจ้า พี่พี่พี่โอ้ ตู ถูกจ้า ยังละดึกยังมาใส่แต่สาวน่ะ ดึกก้อนอะนะ เด็กกระพายเด็กกระพายมาเอาไหมเจ้า โจ๊ะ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 
เอ้าเข้าตาแล้ว
ถูกจ้าบันถูกจ้าลิ้นชายเข่าตาโอ้ย <laughs> หัวเอื่อยกันแล้วจักที่โอ้ย
พอแล้วน้อยไหม
พี่น้องก็คืออันนี้ก็คือข้างๆเนาะร้านข้างอะสังกะสีก็สีขาวเมียงพี่น้องก็สีออกแดงๆแน่เนาะก็บ่อยากงามปานใดพี่น้องเอ้ย ทางนี้ก็คือห้องน้ำห้องในหั้นแหละเนาะก็ยังสาบบ่แล้วพี่น้องเอ้ย ก็จักในใดมันบ่งามบ่หยังก็เลยบ่อยากตกแต่งพ่อแม่พี่น้องตกแต่งก็สิเสียเงินเสียคำหลายอีกเนาะ อันนี้ก็คือ เขาเอิ้นแป้นลมเนาะหรือว่า ทางข้างอะไรพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ก็สังกะสีเนาะที่สาวนวลสิใส่สีฟ้า มันหลายปีแล้วก็ตกเป็นสีแดงๆพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ลมฝนมาเมื่อนั้นก็ ถอนออกเลยพ่อแม่พี่น้องเนาะ ก็แบบเพื่อนสาวนวลก็ยังบ่สมบูรณ์แบบพ่อแม่พี่น้องเอ้ยก็แบบ จักเป็นจั่งใดเนาะมัน บ่งามพ่อแม่พี่น้องมันแบบสาวนวล บ่ได้ตบบ่ได้แต่งเนาะแบบธรรมชาติพ่อแม่พี่น้องเอ้ยนี่ก็คือเอื้อยน้องเพิ่นเฮ็ดให้เนาะ ก็ค่ามือค่าหยังก็ธรรมดาแหละเนาะชมพี่น้องช่วยกันพ่อแม่พี่น้องเอ้ย อันนี้ก็คือ มือใหม่และสาวนวลก็สิตั้งใจใส่ไปสร้างบ้านบานประตูพ่อแม่พี่น้องเนาะให้มันสมบูรณ์แบบซะเพราะว่าสาวนวลก็ตั้งใจมื้อใดก็บ่พอสิได้สร้างได้หยังพ่อแม่พี่น้องเอ้ยกลายไปเวียกไปงานก็ว่าสิแบกก็ย้านหมู่คู่ท่าเนาะ ก็เลยบ่ได้สั่งพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ก็บ้านหนึ่งก็ประมาณอยู่200,000กว่าพ่อแม่พี่น้อง200,000กว่ากีบก็คือว่าบ้านละ500บาทนั่นแหละเนาะโดยก็ด้านข้างหรือว่าตรงกลางเสาพ่อแม่พี่น้องก็สิมีแตกหรือว่าแยะลงไปเนาะ ก็สิบ่สมบูรณ์แบบปานใดพ่อแม่พี่น้องก็สมมุติว่า ทาสีนี่ก็สิเบิดจักถังเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะเพราะว่าเรือนสาวนวลนี่กว้าง ความกว้างนี่ประมาณ11เมตรพ่อแม่พี่น้องเนาะ ถ้าว่าความ บ่แม่นความกว้างนี่8เมตรเนาะ ความยาวนี่11เมตรพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ก็ถือว่ากว้างพอสมควรเนาะ ต้นเสานี่12ต้น ก็ทาสีนี่สาวนวลกะว่าประมาณอยู่2ทางพ่อแม่พี่น้องเนาะ ก็สิมี ทางรองพื้นสีนี่ก็2ทางแล้วก็แบบสีแท้เนาะ2ทางรวมแล้วตกอยู่4ทางพ่อแม่พี่น้องเอ้ย โดย ดินทรายก็เดือส่ำนี้พ่อแม่พี่น้องดินทรายเนาะสาวนวลก็สิเอาไว้ใส่ ร้านข้างพ่อแม่พี่น้องรอบๆนี่เนาะเพราะว่าจะต้องเทกันเจือนพ่อแม่พี่น้องเอ้ย สาวนวลก็ยังบ่ได้เทเนาะ คือว่าทาง สาวนวลก็บ่ได้เอาขึ้นสูงปานใดพ่อแม่พี่น้องถ้าว่าเอาขึ้นสูงนี่ก็สิใช้จ่ายหลายเนาะ คือนี่ก็เดือแล้วก็สาวนวลก็สิ เฮ็ดแนวอื่นอีกพ่อแม่พี่น้องเอ้ยดินดอนตอนหญ้าเนาะ ก็สิได้ไปเททางอื่นพ่อแม่พี่น้องร้านนี้ก็คือ สาวนวลก็สิบ่เทเนาะ บ่ได้เทพ่อแม่พี่น้องเอ้ยถ้าว่าเทมันก็สิบ่พออีกพ่อแม่พี่น้องเนาะ ก็แบบมันแบบบ่สมบูรณ์หั้นนะพ่อแม่พี่น้องเพราะว่าสาวนวลก็เอาสังกะสีเก่า สังกะสีเก่ามาประกอบเนาะประกอบร้านข้างนี่พ่อแม่พี่น้องเสาสิวก็อยากลอกอิหยังแล้วล่ะ ก็สังกะสีแบบบ่ถึงเนาะสาวนวลก็เลยตัดใส่พ่อแม่พี่น้องนี่ ตัดใส่เนาะ ฝนตกก็มันก็ สิรั่วสิหยังแหน่แหละพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ก็แบบ บ่สมบูรณ์แบบเว้าง่ายๆซะเนาะ โดย ก็จั่งใดก็ยังช่องจิตช่องใจอยู่สาวนวลก็แบบคิดว่า ถ้ามีเงินเนาะถ้าว่ามีงบหาได้เนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะก็ว่าสิรื้อออกร้านนี้เนาะ แล้วก็สิเฮ็ดมุมคือเรือนหลังใหญ่พ่อแม่พี่น้องก็ก่อเกยออกมาคือร้านนี้เนาะ ก็ทางแป้นลมนี่ก็มันดอกพ่อแม่พี่น้องเนาะ ดอกแหน่หน่อยหนึ่งพ่อแม่พี่น้องมันก็ บ่งามปานใดเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ <laughs> ร้านนี้ก็คือ สังกะสีมันตายสีเนาะที่แรกล่ะคืออยู่ในจอมหั้นแหละพ่อแม่พี่น้องก็เป็นสีฟ้าเนาะ หลังจากหั้นก็ฝนตกห่ำพ่อแม่พี่น้องระยะปีหนึ่ง ก็เกิด ทางสีเข้าขี้เมี่ยงเด้อพ่อแม่พี่น้องเนาะก็เลยบ่สามารถสมบูรณ์แบบพ่อแม่พี่น้องก็สิ แบบ ตายสีบ่อยากงามพ่อแม่พี่น้องเอ้ย โดย ก็เลย แบบเอาผ้าก็เอิ้นผ้าไม่เรียบเนาะพ่อแม่พี่น้องภาษาลาวเนาะ ผ้าไม่เรียบแผ่นไม่เรียบนี่เอามาปิดพ่อแม่พี่น้องเพราะว่าปิดอยากให้มันงามเนาะลมฝนมาทาง ตกลงคือเก่าพ่อแม่พี่น้องเอ้ย <laughs> ก็เลย บ่สามารถกู้คืนได้พ่อแม่พี่น้อง ตั้งถ้าว่าเฮ็ดก็ต้องรื้อออกใหม่หรือว่าใช้ไม้โซล่าเนาะพี่น้องด้านข้างเนาะก็สิงามแหน่พ่อแม่พี่น้องเอ้ย ก็ไม้โซล่าก็ถ้าว่าผู้เฮ็ดเป็นก็อาจสิดีอยู่พ่อแม่พี่น้องถ้าว่า เฮ็ดบ่เป็นก็คือ สิเสียแบบหักหรือแตกประมาณนี้แหละพ่อแม่พี่น้องเอ้ย กะสิประมาณนี้พ่อแม่พี่น้องเนาะ มื้อนี้ก็มาดีใจพ่อแม่พี่น้อง สาวนวลก็บ่นึกบ่ฝันว่าสิได้หน้าบ้านหรือว่าเทแบบนี้เนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ ก็ดีใจพ่อแม่พี่น้องก็ที่มีผู้ใหญ่หรือว่าใจบุญอยากช่วยสนับสนุนสาวนวลเข้ามา อยากให้สาวนวลได้เนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ ก็ต้องขอขอบบุญขอบคุณทางเพิ่นหลายหลายพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ก็ที่ช่วยเข้ามาเนาะ ถ้าเพิ่นบ่ช่วยเข้ามาสาวนวลก็คือสิบ่ได้ง่ายพอปานใดพ่อแม่พี่น้อง ด้วยคิดหรือว่าปัญญาของสาวนวลเองหั้นแหละเนาะ ก็ยังอยู่เฮิงพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ก็คิดว่าในใจสาวนวลอยู่ว่าบ่ฮู้ว่ายามใดสิได้เนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ ก็สาวนวลหาปัจจุบันนี้ก็พอแต่ได้กินได้อยู่พ่อแม่พี่น้อง ก็บ่พอสิได้เก็บได้เมี้ยนพ่อแม่พี่น้องเนาะ มันก็บ่เป็นหัวหรือว่าเต็มกอบเต็มกำหั้นแหละเนาะ โดยพอได้ซื้อกินซื้ออยู่ ใช้ในครอบครัวพ่อแม่พี่น้อง แก้ในครอบครัวหั้นแหละเนาะ อ้าว ก็สิประมาณนี้พ่อแม่พี่น้องเอ้ย สำหรับคลิปนี้ก็สาวนวลก็สิได้ขอปิดคลิปก่อนเนาะ โดย นี่พ่อแม่พี่น้อง สาวนวลก็ถ่ายอัปเดตเฮือนสาวนวลให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งช่วงยามค่ำๆเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ สาวนวลก็ดีมกดีใจพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ที่ผู้ใหญ่เพิ่นสนับสนุนเข้ามาเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ โดยก็เป็นเงินจำนวน 10,000 บาทเนาะพ่อแม่พี่น้อง โอ้ย พ่อแม่พี่น้อง ก็ถือว่าเป็นบุญกุศลของสาวนวลเนาะ ที่ได้รับจากเพิ่น พ่อแม่พี่น้อง ก็ดีมกดีใจพ่อแม่พี่น้องเนาะ สาวนวลก็ได้รับเงินก้อนนั้นก็ โอ้ นอนก็บ่หลับพ่อแม่พี่น้อง ก็บ่คาดคิดเนาะว่าเพิ่นสิ ผู้ใหญ่สิสนับสนุนเข้ามาให้สาวนวลเทหน้าบ้านซอยสาวนวลเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ ก็ต้องขอขอบบุญขอบคุณทางเพิ่นเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ โดย ก็เฉพาะสาวนวลนี่คือสิบ่มีพ่อแม่พี่น้อง ก็คือสิบ่มีปัญญาแหละพ่อแม่พี่น้องเนาะ หาเงินหาคำก็พอได้แต่ซื้ออยู่ซื้อกินพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ก็บ่ได้เป็นก้อนเป็นหัวเนาะ โดยก็คือสิยังเหิงอยู่หรอกพ่อแม่พี่น้องกว่าสิได้เนาะ โดยก็ถือว่าเพิ่นก็เป็นคนใจบุญใจศรัทธา หรือว่าใจดีแหละพ่อแม่พี่น้องเนาะ โดยก็สาวนวลก็ซื้อแร่ทราย ลังรถละ 850,000 กีบพ่อแม่พี่น้องเอ้ย โดยก็มาจ้างค่าช่าง ก็ช่างกับพี่น้องเดียวกันแหละพ่อพี่น้อง ก็เพิ่นก็ต่างซอยต่างหยังสาวนวลแหน่เนาะ จำนวนก็บ่หลายพ่อแม่พี่น้องเนาะ ก็ประมาณอยู่ลำแสนลำใดแหละจ้างเพิ่นพ่อแม่พี่น้องเอ้ย โดยก็เพิ่นก็ต่างซอยสาวนวลแหน่ ก็ซื้อกินซื้ออยู่มาให้ทางเพิ่นกินเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ โดยก็ถ้าว่าผิดพลาดประการใดก็สาวนวลก็ขอโทษขออภัยเด้อพ่อแม่พี่น้อง ก็ใกล้ค่ำลงแลงแล้วเนาะ ภาพก็สิบ่ชัดบ่เจนปานใดพ่อแม่พี่น้องเอ้ย โดย สาวนวลก็ต้องขอขอบคุณขอบคุณทางผู้ใหญ่ใจดีเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะที่เพิ่นก็สนับสนุนของสาวนวลมาให้เทหน้าบ้านเนาะพ่อแม่พี่น้องซอยสาวนวลเนาะ ขอขอบคุณขอบคุณทางเพิ่นหลายได้พ่อแม่พี่น้องเอ้ยขอให้เพิ่นอยู่ดีมีแฮงเนาะความเจ็บก็อย่าให้ได้ความไข้ก็อย่าให้มีพ่อแม่พี่น้องเอ้ยปรารถนาสิ่งใดก็ขอให้เพิ่นได้สมความปรารถนาเนาะสุขภาพร่างกายแข็งแรงแข็งแรงพ่อแม่พี่น้องเนาะอายุมั่นขวัญยืนก็เป็นฮ่มโพธิ์ฮ่มไทรให้ลูกให้หลานต่อไปอีกเนาะสาธุสาวนวลกันเนาะโดย ก็ต้องขอขอบคุญขอบคุณทั้งเพิ่นพ่อแม่พี่น้องเอ้ยโดย ก็สาวนวลก็บ่นึกบ่ฝันนะแหละว่าสิได้ หน้าบ้านปกติก็สิปะไว้เป็นขี้ฝุ่นขี้เปื้อยอยู่นี่แหละพ่อแม่พี่น้องเอ้ย สาวนวลก็หวังว่าหาเงินได้แหละจะสิเทพ่อแม่พี่น้องเนาะ โดย ก็ เงินจำนวนนั้นก็ซื้อแร่ซื้อทรายแล้วก็มาจ้างช่างพ่อแม่พี่น้องแล้วก็ ซื้อปูนเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะโดยอ้าวก็สิประมาณนี้พ่อแม่พี่น้องเอ้ย ก็สำหรับคลิปนี้สาวนวลก็สิได้อำลาพาจากทุกๆคนไปก่อนไปพบไปพ้อสาวนวลคลิปหน้าขอกล่าวคำว่าสบายดี